สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมบอสพอจากแอตแลนติสที่ แปดสิบเอ็ด ตอนนี้บอสพอก็กำลังอยู่ในศึกโจมตีเมืองนะครับของเซิร์ฟรอง รองสอง ผู้ครอบครองเมืองในตอนนี้ โอ้โห เขาตีไปสี่ด่านแล้ว ผู้ครอบครองเมืองในตอนนี้ก็คือทัพภาคสองนะครับ ที่นำโดยพี่ตีใหญ่นะครับ พี่ตีใหญ่ในค่ำคืนนี้ พี่ตีใหญ่ก็จะลงแข่งขันหนึ่งต่อหนึ่งในรอบสี่คนสุดท้าย เพื่อนๆก็ ส่งกำลังกำลังใจแรงเชียร์ให้พี่ตีใหญ่ด้วยนะครับผม ครับผมเสื้อใครตกเนี่ย อ่าศึกคราวที่แล้วไม่ได้ อัดไว้อ่า ซึ่งอัดอยู่นะครับ แต่ว่ามีปัญหาทางเทคนิคนะครับ อัดไม่ติด คราวนั้น บอสพอก็เป็นชีเปลือยนะครับ ของหายหมดนะ ตอนนี้มีอยู่ครบนะ โอเคครับได้ปีใหญ่ไปแล้ว ผมปาแล้ว ลุย ลุยครับ ลุย ลุย เอาไปไหนหมด <laughs> อยู่ไหน อยู่ไหนครับ อยู่ไหน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อืม อ่า ประตู อะไรเนี่ย ประตู ประตูไหนอะไรเนี่ย ประตูข้างบนโน่นเหรอ หรือยังไง หรือยังไงครับ หรือยังไงไม่เป็นไร หาแถวนี้เอา อยู่ไหนครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาอยู่ไหนกัน อืมยังนี้ตายนะครับ ยังนี้ตาย ตอนนี้ บอสพอยังไม่ อือหือ โอเค เพื่อนเพื่อนพากันเดิน เขาอยู่ไหน เขาอยู่ไหน อ่า คู่ต่อ คู่ต่อสู้เราอยู่ไหนครับ อยู่นี่เหรอครับ นี่ไงครับ นี่ไง โดน โดน โดนซะยับเยินเลยบอสพอ เอา เอาบอสพอทำไม แอ่งแมงอยู่อย่างนั้นล่ะครับ เฮ้ย ทำไมไม่ฟื้น อีกแล้ว เข้าเกมใหม่อีกแล้วเหรอ โอ้ย อะไรกันเนี่ย อะไรกันไม่เข้าใจชีวิตไม่ เดี๋ยวต้องไปทดลองตายก่อน ทดลองตายก่อน ยังไงกันเนี่ยอ่าพอตายแล้วมันไม่มีปุ่มให้กด ฟื้น คืนชีพฟรีนะฮะ โอเคเขามาแล้วโอ้ยโทษทีครับ โอ้น่าจะอยู่แถวนี้เนาะลุยครับลุยไปเลยนี่แน่นี่แน่ โอเคมีปุ่มแล้ว คิซุเนะคิซุเนะ อยู่ไหนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนบอสพอกำลังมาแล้ว ประตูบ่อห้ามแตกอุดไว้ครับเพื่อนๆอุดไว้อุดไว้อุดไว้อย่าให้เขาเข้ามาได้นี่แน่นี่แน่ เรียบร้อยคุณอะตอมคุณอะตอม นี่แน่อยู่นะอยู่นะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อุดไว้อุดประตูไว้ไม่ให้เขาเข้ามาได้นะครับ อ่า นี่แน่ นี่แน่ ลุยลุยครับเพื่อนเพื่อนโสดค่ะ เพื่อนเพื่อนออกไปครับออกไปเพื่อน ออกไปออกไปนั่นแหละไป เราลุยกันลุยกันตอนนี้เขาถึงด่านไหนแล้ว โอ้โห ประตูนั้นยังได้แตกอ้าวอัดไว้อัดไว้ อุดไว้ครับเพื่อนๆอุดไว้อย่าให้เขาเข้ามาได้ บัลลัดเอกนะครับ ลุยต่อครับเพื่อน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  เพื่อนเพื่อนเขาแถวนี้มีไหมมีไหมมีไหม มีไหมโดนโดน โดนไหมนี่ คุณบีเหินสวัสดีครับคุณบีเหิน โอเค เราลุยกันทางไหนดีทางนี้แหละใกล้ๆเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนลุยเลยอย่าให้เขาเข้ามาได้เพื่อนเพื่อน ป้องกันไว้ป้องกันไว้นี่คุณดีดีพัทลุงสวัสดีครับคุณดีดีพัทลุง อ่าคุณดีดีพัทลุงบอกว่าถ้าหากโดน damage ของดีดีไม่สามารถที่จะฟื้นคืนชีพได้ว่างั้นนะครับแต่บอสพอ มีพลังพิเศษกว่านะครับฟื้นมาเรียบร้อยแล้วลุย คุณออฟซ่า เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนป้องกันประตูนี้ไว้นะครับ อย่าให้เขาเข้ามาได้อย่าให้เขาเข้ามาได้ไม่มีไม่มีใครไม่มีใครอยากเจอพูดเฮี้ยนของบอสพอหรือเปล่า นี่แน่นี่แน่นี่คุณโคนันนะสวัสดีนะครับคุณโคนัน โคนัน โคนัน มีเขาอยู่ที่ไหนมีคนตายที่นั่นอ้าวลุยต่อลุยต่อ เพื่อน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 ประตูบ้านนี้ประตูบ้านนี้ประตูบ้านนี้ last day นะครับคุณ last day โอ้โหดูก่อนดูก่อนเขาถึงด่านไหนแล้วโอ้โหเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเขาจะไปเข้าไปข้างในปราสาทแล้ว เราเข้าไปไปกดอะไรมั่วมั่ว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว นี่ป้องกันนะ สวัสดีครับคุณเคนโซ คุณเคนโซ คุณอะไรเนี่ยคุณบิ๊กรามคำแหงสวัสดีครับคุณบิ๊กนะครับ คุณบิ๊กรามคำแหงคุณบอสอ่ะไม่ใช่ โอเค กระทรวงการฟันอ้าวมาฟันกันมาฟันกันพวกเรา ลุยโอ้ คุณอะตอม ลืมไป อ่าเวทผีออกทำลายหน่อยทำงานหน่อยไปเพื่อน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 อย่าให้เขาเข้าประตูบานนั้นไปได้นะป่ะบอกกันไว้มันเหลือเวลาอีกเท่าไหร่นาทีเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวบอกเวลาอยู่ตรงไหน ลุยลุยกันต่อลุยกันต่อ ซากเดนคุณซากเดนไปลุยกันเพื่อนๆตรงนี้ประตูตรงนี้ อย่าให้เขาเข้ามาได้ครับอย่าให้เขาเข้ามาได้เราต้องป้องกันเอาไว้ ป้องกันเอาไว้เหลือเวลาเท่าไหร่เนี่ย โอ้ย คืนชีพฟรี ลุยกันต่อลุยกันต่อนี่แหละ ไม่มีเดี๋ยวไปทางโน้นไปทางโน้นนะฮะ ประตูบนประตูบน ประตูด้านบนประตูด้านบนป้องกันเอาไว้ป้องกันเอาไว้เพื่อนๆป้องกันเอาไว้ คุณ พี พี เอส คืนชีพคืนชีพไปก่อน อืมบอกเวลาตรงไหนเนี้ยไปลุยลุย ลุยครับลุยลุยลุย ลุยกันลุยกัน นี่นะ นี่นะไม่กลัวไม่กลัว โอเคลุยกันต่อลุยกันต่อเหลือเวลาสิบห้านาที สิบห้านาทีสี่สิบสามวินาที ไม่มีใครอยู่ตรงนี้พี่ตีใหญ่นำทางไปเลยบอสพอตามก้นครับ ไม่นะ มีใครอยู่แถวนี้ไหมครับ ไม่มีนะครับไม่มีสวัสดีครับคุณบีบีบาทบอก คุณบี เพชรไข่ตกเนี่ยหินมายันอ่าเก็บภาษา โอ้มาเก็บของนะฮะโอเคลุยกันต่อลุยกันต่อลุยกันลุยกันนี่แน่นี่แน่ อืมคุณเอเจนต์สี่สิบเจ็ด เจอกันอีกแล้วสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านไปไปไป ลุยลุยครับเพื่อน อย่าให้เขาเข้าประตูบานนี้ บานข้างหน้าไปได้นะ เดี๋ยวโอเคยังสงบอยู่ยังสงบอยู่ ป้องกันเอาไว้ครับป้องกันเอาไว้ป้องกันเอาเอาไม่มีใครตอนนี้ มีแต่พวกเราลุยนี่แน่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 เจอไหมเจอเจอ นี่โอ้โห ชุลมุนวุ่นวายกันดีจังจังจังเลย ตายเรียบร้อยไม่รู้ใครฆ่านะ โอเคครับ จะมั่วๆหน่อยนะครับ อืมอยากให้เห็นบรรยากาศ คุณกำลังสู้รบกันมาลุยกันต่อลุยกันต่อ ลุยลุยลุยนี่นะเจอพูดเฮียนเป็นไงคุณบีเหิน ผมไม่ให้คุณผ่านเข้าไปข้างในได้หรอก เหลือเวลาสิบสี่นาทีสิบเอ็ดวินาทีนะครับ ไปเข้าไปเพื่อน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 เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ที่นี่ นี่ไงนี่ไงตาย สวัสดีครับคุณซันนี่ ไปเพื่อนเพื่อนลุยกันต่อเราดูสิ เขาแหกด่านมาได้หรือยัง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  เรายังป้องกันได้อยู่เราป้องกันได้อยู่อ่าลุยป้องกันไว้ครับป้องกันไว้ เหลือเวลาสิบสามนาที ป้องกันไว้นี่แน่ นี่แน่ อ่าสวัสดีครับคุณซันนี่รอบที่สอง <laughs> เพื่อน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 ลุยกันเลยเฮ้าอืม นี่ไง เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนของหล่นเยอะแยะเลย <laughs> โอ้ยงกชิบหายเลยเราเนี่ย <laughs> มีคนว้าย <laughs> คุณบีเหิน มัวแต่ งกของนะฮะ โอเคลุยกันต่อเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน มาทางนี้มาประตูบนประตูบนประตูบนอย่าให้เขาเข้ามาได้นี่แน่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  เจอเจอกันครับดีๆพัทลุงผมฟื้นแล้วนะ โอเค เราลุยกันต่อนะครับ บัดอ้าวอะไรเนี่ย โดนอะไร เยอะแยะจังเลยเยอะแยะนะครับสนุกสนานนะครับ เหลืออีกไม่กี่วันนะครับเซิร์ฟเบบี้จี้เซิร์ฟรอง ก็จะสิ้นสุดกิจกรรมแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างได้พลัง กันไปกี่แสนกี่ล้านแล้วนะ ตอนนี้บอสพอก็ได้ประมาณสักแปดแสนนะครับก็เป้าหมายคือหนึ่งล้านนะครับ หนึ่งล้านจะได้ไหมจะได้ไหม แต่เลเวลนี่คงไม่ถึง <coughs> แปดร้อยสามสิบนะ โอเคมา ลุยกันต่อลุยกันต่อไม่กลัวอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้วคุณเรนโบว์ สวัสดีครับ ไปลุยเราข้างบนข้างข้างบน มาอัดอะไรกันตรงเนี้ยคุณออฟซ่า นี่ไง ออกไปได้ไหม คุณอืม หาทางออกไม่ได้ยากจังเลย มีใครอยู่แถวนี้ไหมไม่มี เหลือเวลาอีกสิบเอ็ดนาทีสามสิบสองวินาทีนะครับ เรายังป้องกันได้อยู่ป้องกันได้อยู่ นี่แน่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  เจอเลยเจอกันเลย อะไรเนี่ย ตบไอ้แก่หัวงอก <laughs> ตบไอ้แก่หัวงอก หัวเป็นถั่วงอกอะเฮ้ยลุย ดูคาตีสวัสดีครับพี่ตีใหญ่ครับผมไปแล้วอ่าไม่ให้พี่ตีใหญ่ต้องผิดหวังแน่นอน ต้องผิดหวังนอนแน่ๆอยู่ไหนเนี่ยผมอยู่ไหนโอ้อยู่นี่อยู่นี่ไม่ตาย ครับผมป้องกันไว้เพื่อนๆป้องกันไว้ นี่แน่นี่แน่ ลุยกันเลย คนเยอะคนเยอะคนเยอะ ฟื้นคืนชีพไปลุยกันต่อครับลุยกันต่อ ข้างบนข้างบนพี่ตีใหญ่บอกอ๋อ พี่บิ๊กลามมาแหมบอกว่าข้างบนข้างบน ข้างบนตรงไหนอ้าวยังยังยังเขายัง ฝ่าด่านตรงนี้มาไม่ได้นะครับเราป้องกันได้อย่างเหนียวแน่น เพื่อนๆพร้อมใจกันป้องกัน นี่นะ นี่ คุณเรนโบว์นะครับ ตอนนี้บอสพอก็ อยู่ลำดับที่หกสิบหกนะครับหกสิบหกอืมแปลว่าคนที่เข้ามา ในเซิร์ฟรองเนี่ยก็ น่าจะเกิน ถึงร้อยไหมเนี่ย แต่ก็คงจะ น่าจะถึงนะฮะหกสิบเจ็ด หกสิบแปด นี่แหละ เจอพูดเฮียนเข้าไปเป็นไง <laughs> อืมนี่แหละคือแผนนะครับแผนให้ คู่ต่อสู้เขาฆ่าเราก่อนนะครับเพื่อพูดเฮียนของเราจะได้ออกฤทธิ์นะครับ อ่าเนี่ย ไหนอยู่ไหนแล้วเนี่ย คนเยอะนะฮะมั่วซั่วมากๆ <laughs> โอ้โหไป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  นะครับจะได้เห็นทุกคนนะบรรยากาศชุลมุนวุ่นวายมันเป็นยังไงนะครับ ความจริงคือปิดเอฟเฟกต์ไม่เป็นอ่าสวัสดีครับคุณพิชาลันพิชาลันซิ่งลินซิ่ง ขายรถหรือเปล่า ไปไป เฮ้ย ไปไม่ได้ ไปไหนไม่ได้เลย นะ โอ้ย เขาไปถึงประตูข้างในแล้วเพื่อนๆรีบแปดนาทีห้าสิบเอ็ดวินาทีนะครับโอ้โหมันยังไงกันเนี่ยเผลอแป๊บเดียว เผลอแป๊บเดียว เพื่อนๆป้องกันกันไว้ ป้องกันเอาไว้ดู ออกไปไหนไม่ได้ ไปไปลุยกันลุยกันต่อลุยกันต่อ เขาไปไหนไม่ได้เราก็ลุยกันตรงนี้นะนี่แน่นี่แน่นี่แน่ไม่กลัวครับไม่กลัวเจอไปเป็นไงเจอไปเป็นไง อืม สวัสดีครับคุณดีดีพัทลุง อ่า เร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งครับเพื่อนเพื่อนวิ่งวิ่งเข้าไปข้างใน อืมนี่ไงวิ่งฝ่าไปได้ไม่ไม่ได้ก็สู้กันตรงนี้ละลุย สวัสดีครับคุณมะม่วงหิมพานต์นะไปลุยกันต่อ ลุยกันต่อครับเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน เหลือเวลาเท่าไหร่เนี่ย อะไรเนี่ย กดมั่วซั่วไปแล้ว โอ้อาซาดีเอฟซี ดูกัตตี้แล้วครับอาซาดีเอฟซีกำลังลงทะเบียนยึดปราสาทครับ กันเอาไว้กันเอาไว้เพื่อนเพื่อนเหลือเวลาเจ็ดนาทีสามสิบแปดวินาที โอ้ย เยอะแยะจังเลยเยอะแยะจังเลยนี่แน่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 ไปไหนไม่ได้ อืม โอเคครับลุยกันต่อลุยครับผมครับลืมกดลืมกด ลืมกดครับ นี่แหละผมก็จะลุยตรงนี้แหละอืม ตัดแข้งกัดขาเขาอยู่ตรงนี้นะครับ อืม โอเค ลุยกันต่อเพื่อนเพื่อน เพื่อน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  สวัสดีครับคุณแมคคาเรนนะครับคุณแมคคาเรน โอเค เอาเราก็จัดการกันตรงนี้แหละไม่ไปไหนครับไม่ไปไหนปล่อยเวทผีไปตรงนี้แหละ นี่คุณหนมถ้วย ไปกันต่อนี่ นี่ไปไหน <laughs> ก็อยู่ตรงนี้แหละ เอา บินไปกระบวนครับเพื่อนๆวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งกันบินบินไปบินไป ตอนนี้ Sunny เอฟ ซี ก็ยังไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะครับเหลือเวลาหกนาทีสามสิบสองวินาที เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาเขากำลังลงทะเบียนต่อนะฮะเร็วๆเพื่อน ป้องกันไว้ป้องกันไว้ ป้องกันเอาไว้ เหลือเวลาหกนาทีสิบเก้าวินาทีนะครับ ไปไป ไปกันเอาไว้ป้องกันเอาไว้ครับ คุณช่างตัวช่างตัวสวัสดีครับช่างตัว ลุยกันลุยกัน ไปเข้าไปเพื่อนไปช่วยเพื่อนเพื่อนข้างในเลยกด ลุยลุยกันต่อลุยกันต่อ อืมเอา ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรตอนนี้เขาก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนได้นะครับเราก็ ช่วยกันตรงนี้ก่อนช่วยกันตรงนี้ก่อน นี่นะไปไหนมาได้นะยังยังยัง วิ่งเข้าไปครับคุณซันนี่ อ่ายังลงทะเบียนไม่ได้ เพื่อนๆเข้าไปกันไว้ข้างในเข้าไปกันเอาไว้ ไปไม่ได้ก็ลุยกันตรงนี้แหละมั่วซั่วเมียเสียกันอยู่ตรงนี้ ลุยกันต่อนะฮะหลังจาก <laughs> หน้าขมำไป มีอะมีแถวนี้เหรอมีแถวนี้เหรอมีแถวนี้เหรอบอสพอจัดการให้ครับเพื่อนๆรีบเข้าไปข้างในเลยตรงนี้บอสพอดูแลเอง ดูแลเองนี่ หน้าขมำอีก อ้าว ซันนี่ เอฟ ซี กำลังพยายามที่จะลงทะเบียนอยู่ข้างในตอนนี้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้เราป้องกันอย่างเหนียวแน่นนะครับเพื่อนๆเหลือเวลาแค่สี่นาที ห้านาทีนะครับ อ้าวอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวพี่ตีใหญ่บอกวิ่งวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย อ่าแล้วก็ ป้องกันวงเอาไว้ไม่ให้ใครเข้ามาได้สวัสดีครับคุณโสดแค่ไปลุยกันต่อ กดมั่วไป นี่ไง นี่ไง อืมแปลว่าโจมตีใครไม่ได้เนาะสีเขียวๆเนี่ยคุณตอนนี้ เอฟ ซี กำลังลงทะเบียนนะครับอืม เราก็ป้องกันไว้ข้างใน อ่า ไปไปไปเหลือเวลาอีกสี่นาทีสิบแปดวินาทีครับผมจะเข้าไปยืนเคียงข้างพี่ตีใหญ่ ไปลุยลุยไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัวอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้วเจอบอสพอเป็นไงเจอบอสพอเป็นไงนี่แน่ นี่แน่ <laughs> เอา กันไว้ครับป้องกันเอาไว้ซันนี่ เอฟ ซี กำลังพยายามที่จะลงทะเบียนปราสาทอยู่ เพื่อนๆก็ไปข้างในป้องกันเอาไว้เร็วๆอย่าให้เขาลงทะเบียนได้ วิ่งเข้าไป เอา ซันนี่ เอฟ ซี นะครับ นิดโอ้โหเพื่อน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 รีบไปป้องกันเร็วๆเร็วๆเพื่อนเพื่อน เหลือเวลายี่สิบ สามยี่สิบสี่ยี่สิบ เร็วๆเพื่อนเร็วๆป้องกันหน่อยป้องกันหน่อย ยี่สิบแปดแล้วเหลืออีกแค่สอง เหลือเวลาอีกสามนาทียี่สิบสามวินาทีนะครับเพื่อนๆ ป้องกันเอาไว้หน่อย ฝาก็ไปไม่ถึง โอ้ย เอา ลุยลุยครับลุยกันต่อเพื่อนๆวิ่งเข้าไปข้างในให้ได้ วิ่งเข้าไปข้างในให้ได้ นี่แหละนี่แหละยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบนิดโอ้โหเดี๋ยวเราป้องกันเอาไว้ ป้องกันเอาไว้โอ้โห ซันนี่ เอฟ ซี ยึดชิงปราสาทไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องรีบเอาปราสาทของเราคืนมาเหลือเวลาอีกสองนาทีสี่สิบสองวินาทีอืมลุยกันตรงนี้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหนไปทางไหน ขึ้นไปข้างบนครับขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนคนเยอะคนเยอะ นี่แน่ดูคาตี้ โอเคลุยกันต่อเพื่อนบ้านลุยกันต่อเหลือเวลาสองนาทียี่สิบเอ็ดวินาที ไปทางไหนไปทางไหนดี ไปทางไหนดีนี่แน่ ไปไปเพื่อนเพื่อน <coughs> เดี๋ยวป้องกันไว้ให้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 นี่แน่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 โดนโดน โดนเขาอัด ไปกันต่อครับเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีห้าสิบเจ็ดวินาที โอ้ย เอา ทัพภาคสองกำลังลงทะเบียนอยู่นะครับ นี่แน่นี่แน่สู้กันตรงนี้แหละสู้ตรงนี้แหละไม่ให้ใครเข้าไปไม่ให้ใครเข้าไปได้นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห อ่ะ ตอนนี้ทัพภาคสองกำลังพยายามที่จะยึดปราสาทคืนเหลือเวลาหนึ่งนาทีสามสิบสี่วินาที เพื่อนๆต้องรีบเข้าไปข้างในนะครับ เพื่อที่จะชิงปราสาทคืนมา เดี๋ยวบอสพอจัดการให้ทางนี้นี่แน่นี่แน่ นี่แน่โอ้โห เรียบร้อยไหมไปลุยกันต่อครับลุยกันต่อ เหลือเวลาหนึ่งนาทีสิบสองวินาทีทัพภาคสองกำลังลงทะเบียนอยู่ <coughs> อ่าสิบสอง สิบสี่ สิบหกแล้วนะฮะนี่เราช่วยกันข้างนอกช่วยกันข้างนอก สิบเก้า ยี่สิบ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อีกนิดเดียวครับอีกสองขีด ยี่สิบเก้า สามเรียบร้อยแล้วนะครับทัพภาคสองตอนนี้ได้ปราสาทขึ้นมาแล้วเหลือเวลาสี่สิบสองวินาที เราป้องกันให้ได้นะครับเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนเข้าไปไม่ได้นี่เลยผ่านศพบล็อกพอไปก่อน ลุยลุยครับเพื่อนเพื่อน อย่าให้เขาชิงขึ้นมาได้เหลือยี่สิบหกวินาที เพื่อนเพื่อน ออกไปสู้ออกไปสู้ อ๋อ เมื่อกี้เขาเรียก ดันไปกดปิดไปลุยกันต่อเพื่อนๆป้องกันไว้ข้างนอกก็ได้ไม่ให้เขาเข้าไปข้างใน นี่แน่นี่แน่เยี่ยมมากเยี่ยมมากเพื่อนๆอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแปดเจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์ <laughs> และแล้วปราสาท ก็กลับมาเป็นของทัพภาคสองได้สำเร็จ ทำเอาใจหายใจคว่ำนะครับ โอ้ย นะค้างซะ <laughs> ขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมสนุกกันในวันนี้ ในที่สุดก็สามารถชิงปราสาทกลับคืนมาได้ในนาทีสุดท้ายนะครับนาทีสุดท้ายเลย เกือบไปแล้วพี่ตีใหญ่ว่าอย่างนั้นนะฮะก็อย่าลืมนะครับค่ำคืนนี้ ศึกประลองหนึ่งต่อหนึ่งนะครับศึกประลองหนึ่งต่อหนึ่งก็ เจียพี่ตีใหญ่ได้นะฮะ โอ้โห มันมากครับมันมากวันนี้ใจหายใจคว่ำนะครับถ้าเป็นโรคหัวใจนี่ก็คงมีคนหัวใจวายตายไปแน่นอน นิดเดียวนะครับถือว่าเป็นความร่วมมือของเพื่อนๆนะครับของทัพภาคสองนะครับปราสาทก็ยังเป็นของพวกเราอยู่นะครับขอบคุณมากๆนะครับทุกท่าน ที่เข้ามาร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันในวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ